นี่ก็คือต้นกระเทียมป่าของแอลเนาะเดี๋ยวแอลจะทำความสะอาดก่อน ก่อนที่แอลจะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านก็เอาไปล้างแล้วพึ่งไว้จ้าเพื่อน
เสียนฝรั่งนะคะ ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Knoblauchkraut เพราะว่ามันมีกลิ่นคือจังกระเทียมจ้าเพื่อนๆจ้านี่เห็นไหมคะ กำลังออกเลย ทางนี้รู้สึกว่ามันจะต้นใหญ่แหละ โอ้ช่วงนี้ก็เจ้ามาตัดไม้จ้าเพื่อนจ้าก็เจ้าตัดเสร็จแล้วนะคะก็เจ้าก็จะ เอาไว้จังซี่เนาะ ก็จะมีรถมาแก่เอา ไปโล่งตัดเลื่อยโล่งตัดไม้เนาะจ้าเนาะเห็นไหมคะ ปลาเห็ดแอล <laughs> อู้ รถตัดต้นไม้จ้าเพื่อนจ้า เขาป่ากันจ้ามื้อนี้เนาะ หลังเลิกงานนะคะ ผ่อนคลายไปนำแอล สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้มาเจอกับแอลหลังเลิกงานเข้าป่ากันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะว่า ป่าทางบ้านแอลมีผักป่าสมุนไพรป่า ตัวใดที่กินได้บ่ได้แน่เนาะจ้าเนาะก่อนกินก่อนเก็บจ้าเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะเข้าไปศึกษากันให้ดีๆก่อนจ้านะคะผักป่าแต่ละชนิดนะคะหรือว่าพืชแต่ละชนิด หรือว่าเห็ดแต่ละตัวเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแอลจะเขียนเป็นภาษาเยอรมันลงไปแล้วก็เป็นภาษาวิชาการลงไปนำนะคะเพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของแอลเข้าไปศึกษาก่อนกินก่อนเก็บเรียนรู้ไปนำกันจ้าเพื่อนๆจ้าไปเดี๋ยวเข้าไปนำกันเนาะ อากาศดีดีจ้าช่วงนี้ตอนบ่ายๆหลังเลิกงานเนาะจ้าเนาะไปเข้าป่ากันแบบนี้เนาะผักป่าตัวแรกที่เอาเห็นนะคะเพื่อนๆก็คือฟันสิงโตนะคะต้นฟันสิงโตนี่ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถกินได้ทั้งใบ แล้วก็รากแล้วก็ดอกจ้าเพื่อนๆนะคะ ดอกฟันสิงโตนี่ถ้ามันเกิดหลายๆจังซี่นะคะแอลก็จะเก็บไปเฮ็ดน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็แอลเข้าไปในศึกษาอีกที่นึงนะคะ ไปศึกษาในคลิปของคนเยอรมันนะคะ ว่าดอกฟันสิงโตหรือก้านของดอกฟันสิงโตนี่นะคะ ถ้ากินแบบติดต่อกัน2อาทิตย์นะคะเพื่อนๆก้านกับดอกมันเนี่ยถ้ากินติดต่อกัน2อาทิตย์เนี่ยจะสามารถซอย ลดระดับของตับได้ดีนะคะ หรือว่า Leberentgiftung เนาะจ้าเนาะนะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะ กินได้ทั้งดอกใบและก็รากเนาะจ้าเนาะนะคะ นี่เลย ขับน้ำได้เป็นอย่างดีเลยจ้านะคะ โอเค โอ้ นี่ก็คือสมุนไพรอีกตัวหนึ่งจ้าเพื่อนๆจ้า นะคะ สมุนไพรที่กินได้เนาะกินได้ทั้งดอก ทั้งต้นนะคะ แล้วก็ใบ อยู่ประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่ากุนดามันจ้าเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวแอลจะเขียนเป็นภาษาเยอรมันลงไปแล้วก็ภาษาทางวิชาการลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของแอลนะคะ เข้าไปศึกษากันดีๆนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันจ้าเพื่อนๆนี่นะคะ รสชาติของมันจะมีรสชาติขม กินจะออกหืดๆจักหน่อยนะคะ ส่วนมากคนเยอรมันนี่ก็จะกินแบบสดๆกับผักสลัดนะคะเฮ็ดร่วมๆกันเนาะจ้าเนาะ นะคะ ดอกมันก็จะเป็นดอกสีม่วงนะคะเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง นะคะนี่ดอกสีม่วง ดอกมันก็จะเป็นจังซี่จ้า เดี๋ยวเอาจะเก็บไป เนาะเอาไปเฮ็ดสลัดกิน ร่วมๆกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาใส่กระต้าหน่อยของแอลเนาะ <laughs> อ่ะกุนเดอร์มันได้แล้วนะคะ กุนเดอร์มันเนาะ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เอาเห็นนะคะเพื่อนๆก็คือนี่เลย ผักลืมผัวจ้าเพื่อนๆจ้า ผักลืมผัวนะคะ หรือว่า ฟูกเมียเลยนะคะ ประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นกัน สามารถกินได้นะคะ ทั้งดอกแล้วก็ใบแล้วก็ลำต้นของมันเนาะจ้าเนาะกินสดๆแบบสลัดก็ได้จ้าเพื่อนๆนะคะ พร้อมวิตามินนะคะเพื่อนๆ
พอดีแอลผ่านเข้ามาทางป่า เห็ดหูหนูของแอลนะคะ แต่แอลจะพามาเบิงใบบัวบกของฝรั่งเนาะจ้าเนาะว่าลักษณะมันเป็นแบบใดมันกินได้บ่นะคะ ที่ทุกคนถามแอลมาเนาะจ้าเนาะใบบัวบกนะคะ ของฝรั่งภาษาเยอรมันก็จะเอิ้นว่า Schambockkraut เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะ ว่ามันมีลักษณะแบบใด พุ่นจ้าเพื่อนๆจ้ากำลังออกดอกเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ห้ามกินห้ามเก็บเลยจ้าใบบัวบกนะคะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้าที่คนไทยในยุโรปเอิ้นกันนะคะ ว่าใบบัวบกเนาะลักษณะมันจะเป็นจังซี่นะคะเพื่อนๆดอกใบบัวบกนี่นะคะ สามารถกินได้ แต่ถ้าออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วดอกเริ่มออกเริ่มบานแล้วห้ามกินห้ามเก็บจ้าเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีพิษสะสมนะคะ กินได้ก็ต่อเมื่อยังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆใบมันกินได้นะคะ ใบมันกินได้ ก็ต่อเมื่อยังไม่ออกดอก ถ้าออกดอกนะคะ ถ้าออกดอกแล้วนะคะ ห้ามกินและก็ห้ามเก็บจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ แอลขอบอกเลยแนะนำเข้าไปศึกษาก่อนกินก่อนเก็บนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ Schambockkraut นะคะ หรือว่าใบบัวบกที่พวกเฮาเอิ้นกันนะคะ จ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือ ธงรับส์หรือว่าต้นน้ำมันที่ประเทศเยอรมนีก็จะเอิ้นว่ารับส์นะคะ ส่วนคนไทยในยุโรปก็จะเอิ้นว่าคะน้าฝรั่งนะคะ เป็นหยังคือจะเอิ้นคะน้า <laughs> เพราะว่ารสชาติมันคือจั่งคะน้าบ้านเฮาจ้าเพื่อนๆ รสชาติมันจะออกหวานนะคะ บางคนก็จะเอาไปลวก บางคนก็จะเอาไปผัดนะคะ บางคนก็จะเอาไปต้มกินนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะจ้าเนาะนะคะ อันนี้คือต้นรับต้นน้ำมันนะคะ ดอกมันจะเป็นสีเหลือง รสชาติมันจะหวานคือจั่งคะน้าเลยจ้าเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ อันนี้คือต้นน้ำมันนะคะ ดอกมันจะสีเหลืองๆ รสชาติจะหวานนะคะ คล้ายๆกับคะน้าบ้านเฮาเลยจ้าเพื่อนๆนะคะ จะเอาไปลวกก็ได้นะคะ จะเอาไปผัดก็ได้ หรือจะเอาไปเฮ็ดซุป <laughs> ก็ได้เนาะจ้าเนาะ แล้วแต่ความสะดวก หรือว่าผู้ใดอยากกินจั่งใดก็เฮ็ดตามเมนูตามใจเลยจ้านะคะ อันนี้ก็คือรับส์นะคะ มาค่ะ กรอบกรอบกรอบเนาะ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้าเพื่อนๆจ้า นะคะ จ้า พอดีแอลผ่านมาทางนี้ แอลเห็นต้นผักหวานนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาหาแอลว่า แอล พามาเบิ่งผักหวานฝรั่งแหน่ มันเป็นต้นจั่งใด นี่จ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวแอลจะพามาเบิ่งต้นผักหวานฝรั่งนะคะ ทางเยอรมนีก็จะมักเอิ้นว่า เดี๋ยวแอลต้องขออ่าน <laughs> ขออ่านชื่อ เพราะว่าแอลบ่ถนัดนะคะ Pfaffenhütchen นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็จะเอิ้นว่า Spindelsträucher นะคะ คนไทยนิยมเอิ้นว่าผักหวานจ้า คนเยอรมันกินบ่ คนเยอรมันบ่กินจ้าเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีพิษนะคะ มีพิษทั้งใบและดอกและต้นจ้าเพื่อน ส่วนตัวแอล แอลก็จะบ่กินนะคะ เพราะว่ามันมีพิษสะสมนะคะ พิษของต้นนี้นะคะ สามารถทำลายระบบประสาทของเฮาได้ แล้วก็ทำลายไตตับของเฮาได้ ถ้ากินเข้าไปหลายๆนะคะ มันจะเป็นพิษสะสมจ้าเพื่อนๆ ก็มีหลายๆคนบอกว่ากินได้ กินได้ <laughs> ส่วนแอลบ่กินจ้า ผู้ใดจะกินก็แล้วแต่ตามใจนะคะ ตามใจคนกินคนเก็บนะคะ แต่ว่าแอลแนะนำเลยห้ามกินห้ามเก็บจ้าเพื่อน เพราะว่ามันมีพิษเนาะจ้าเนาะ นี่นะคะ เข้าไปศึกษากันดีๆ เข้าไปศึกษากันอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของโตเฮาเองจ้าเพื่อนจ้านะคะ ไม่กินและก็ไม่เก็บจ้า
เบิ่งกันให้ชัดๆจ้าเพื่อนๆจ้านี่แหละก็คือลักษณะของต้น ผักหวานที่คนไทยนิยามกันเนาะจ้าเนาะว่ามันเป็นผักหวาน มันจะรสชาติคล้ายๆผักหวาน ส่วนตัวแอลแล้วแอลจะบ่กินแล้วก็จะบ่เก็บจ้าเพราะว่ามันมีพิษนะคะ คนเยอรมันก็จะบ่กินจ้าเพื่อนๆนะคะ มันมีพิษเนาะ ไม่กินแล้วก็ไม่เก็บจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ เบิ่งดีๆ สังเกตดีๆนะคะต้นไม้ชนิดนี้หรือว่าใบไม้ชนิดนี้ห้ามกินห้ามเก็บจ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นป่ะจ้าต้นกระเทียมป่าของแอลแล้วก็ต้นหญ้าเจ้าชู้นะคะ ต้นกระเทียมป่าแล้วก็ต้นหญ้าเจ้าชู้หรือว่าตีนตุ๊กแกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแอลจะพามาเบิ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือกระเทียมป่าจ้าเพื่อนๆนะคะ หรือว่าจะเอิ้นว่าคล้ายๆกับต้นกุ้ยช่ายก็ได้นะคะ ถ้ามันมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็คือกระเทียมป่านะคะ ถ้าว่ามีกลิ่นกระเทียมห้ามกินห้ามเก็บจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ต้นตีนตุ๊กแกนะคะต้นตีนตุ๊กแกหรือว่าหญ้าเจ้าชู้นะคะเพื่อนๆ อยู่ประเทศเยอรมนีก็จะเอิ้นว่า Labkraut นะคะ กินได้นะคะ กินได้นะคะสดก็กินได้จ้าเพื่อนๆเอาไปเฮ็ด ซุปกระแซบนะคะ ซุปครีมเนาะจ้าเนาะส่วนแอลนะคะ ก็จะเก็บไปเฮ็ดครีม ไปเฮ็ด ครีมทามือเนาะคะถ้ามันแก่แล้วนะคะ หรือว่ามันเฒ่าแล้วจักหน่อยนะคะ หรือว่ามันหลายแล้วเดี๋ยวแอลจะเอาไปเฮ็ดน้ำมัน หรือว่าครีมทามือจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ อันนี้ก็คือหญ้าเจ้าชู้นะคะ หรือว่าตีนตุ๊กแก Labkraut นะจ๊ะเนาะหลายเลย นะคะ สมุนไพรแถวนี้เนาะ เดี๋ยวแอลแวะเก็บกระเทียมป่าก่อนจ้าเพื่อนจ้า ก่อนที่จะไปเก็บอย่างอื่นเนาะ เพราะว่า เก็บไปคั้นส้มเลย นี่หัวมัน นี่หัวกุ้ยช่ายหรือว่ากระเทียมป่าของแอลนะคะเพื่อนๆ ใช่นะคะ นี่เลย แซ่บๆ มา นี่ อุ้ย
นะคะ กระเทียมป่าหรือว่าหัวกุ้ยช่ายนะคะเพื่อนๆทางนี้รู้สึกว่ามันจะต้นใหญ่แหละ เห็นไหม เดี๋ยวแอลจะเก็บไปคั้นส้ม โอเค นี่ ทางนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆหัวแล้วจ้ะเกิดหัวแล้ว นะคะ ของมักสาวแอลเลย ต้นกระเทียมนี่แอลกินหัวกระเทียมบ่ได้นะแต่ว่าแอลกินใบมันได้ เพราะว่าใบมันนี่จะบ่กินแห้งปานไหนเนาะจ้ะเนาะ ทางนั้นอีกเดี๋ยวเอาเก็บทางนั้นอีก นะคะ โอเค นี่ <laughs> ได้ละได้ละ ของฟรีจ้ะ นะคะของฟรีนี่เราต้องศึกษากันดีๆก่อนกินก่อนเก็บจ้าเพื่อนๆจ้า นะคะ โอเค เบี้ยผักเสี้ยนฝรั่งก็กำลังออกจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ ขนบเราขอดนะคะเพื่อนๆกินได้เนาะ กินได้ค่ะ นี่ก็คือผักเสี้ยนฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ขนบเราขอดนะคะ เห็นบ่ นี่เลย กำลังออกกำลังเกิดเลยค่ะ เห็นบ่คะเบี้ยมันเนาะ ใกล้ได้เก็บแล้วใกล้ได้เก็บแล้วจ้า นี่จ้าอันนี้ก็คือต้นกระเทียมป่าของแอลเนาะเดี๋ยวแอลจะทำความสะอาดก่อน ก่อนที่แอลจะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านก็เอาไปล้างเลยไปผึ่งไว้จ้าเพื่อน นะคะ หอม แม่ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่จ้ะธรรมชาติ บำบัด <laughs> ธรรมชาติบำบัดจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยหมองนี้ก็เกิดกระเทียมป่าอีก เพราะว่ามันมีเชื้อกับหัวมันอยู่เนาะ
ใบไม้กำลังจะผลิจ้าเพื่อนๆจ้าเสียงนกฮ้องอากาศดีๆจั่งซี้ก็ มีคนมาตกปลาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสมาคมนะคะสมาคมตกปลานะคะ จ้าเป็นจั่งใดจ้าเข้าป่านำแอลมื้อนี้นะคะ ก็ผ่อนคลายไปจักหน่อยเนาะจ้าเนาะได้กระเทียมป่าออกไปแล้วก็ได้ผักสมุนไพรออกไปนิดนึงนะคะเอาไปกินตอนแลงแล้วก็กระเทียมป่าเนี่ยแอลก็จะเอาไป คั้นส้มนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังนะคะเพื่อนๆ ใส่ใจทำใช้ใจทำนะคะรักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เราชอบและสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างค่ะเพื่อนๆค่ะรักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย